เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate เจ็ดเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีนะครับผมเด็กๆน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็วันนี้เนี่ยอยู่ผม KINGNONKD เหมือนเดิมเช่นเคยนั่นเองเอาล่ะคนดูครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ใน map Last Piece เองนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยทำการมาบอกจุดเกิดผลปีศาจนั่นเองนะครับผมและเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะมารีวิว game pass ประมาณสองชิ้นก็คือจะเป็นฮาคิราชันแล้วก็ Dark Blade เนาะเอาละคนดูครับใครพร้อมแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้เยอะด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับ map นี้ผมมาบอกได้ทุกอย่างเลยเพราะว่าผมเนี่ย อืมเอาง่ายคือคือแอดแอดแอดมินก็เป็นรุ่นน้องกูนี่แหละนะคนดูครับโอเคนะครับผมมาคนดูถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม จูบหน่อย โอเค โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู game pass ก่อนดีกว่านะครับก็นี่เลยนะครับผม Dark Blade เนาะกดซื้อไปเลยครับผมชิวๆนะครับผมนี่เพื่อคนดูผมทำได้อยู่ละเอาละเรียบร้อยละหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้คือเป็นเซิร์ฟวีแป๊บหนึ่งโอ้ shit โอเคฮาคิราชันนะครับผมเปไปเลย นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็เข้าเกมเลยดีกว่าโอเคนะครับผมก็ตอนนี้เรามาอยู่กับผู้พัฒนาเกมนั่นเองนะครับก็คือชื่อเลยนะน้องชายพี่ เฮ้ยกูจำชื่อน้องชายไม่ได้งั้นเหรอ
ชื่อบอสครับ
<laughs> ไอ้บอสนั่นเองนะฮะน้องคนนี้นะครับผมก็จะเป็นคนที่อ่ามาทำ map ผมด้วยเช่นกันนะครับผมก็ spoil นะเป็น Master Piece เองนะครับสำหรับอ่า อ่าเขาเรียกว่า map ของผมนะชื่อ Master Piece เนี่ยนะครับก็รอติดตามได้เลยนะครับซึ่งผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้ทำให้นะครับผมแต่ว่าจ้างพวกน้องๆเนี่ยมาทำให้ผมนี่นะครับผมเดี๋ยวผมทำการวางแผนนั่นเองโอเคนะครับผมซึ่งใน map นี้เนี่ยอ่าบอสมันฟาร์มง่ายหรือฟาร์มยากครับบอกคนดูไป
ตอนนี้ยังยากอยู่ครับ
ยังยากอยู่แล้วใครอาบน้ำไว้บอสฮะ ใครไม่รู้อาบน้ำบ้านบอสนะคนดูช่างมันเถอะครับโอเคบอสเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมอ่ะจะทำการมาบอกนั่นเองนะครับผมเกี่ยวกับจุดเกิดผลปีศาจทั้งหมดใน map นี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอรีวิวดาบโยรูก่อนดีกว่านะครับผมผมบอกก่อนนะบอสไม่ได้เสกให้ผมนะผมซื้อให้บอสเลยนะเพราะว่าอ่าไม่มีคำสั่งเสกนั่นเองนะครับโอเคครับการโจมตีก็ถือว่าดีมากแล้วก็เอฟเฟกต์ของ map นี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยนะบอสเนาะเนี่ยเห็นไหม เออสวยงามนะเฮ้ยไม่ได้ดิจะจะถามไอ้บอสดิเดี๋ยวมันจะหาว่ามันอวยเกมตัวเองนะฮะโอเคการตีเนี่ยก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม เท่นะเนี่ยนะครับผมในบอสลองเสกเวลพี่ดิ เออนี่ skill E ครับผมมีกี่ skill เนี่ยน้องชาย ฮะ เขาเปิด
E กับ
E กับ R ใช่ไหม อุ๊ นี่ไงปิดก่อนปิดก่อนเสียงแม่งมาเต็มเลยนะฮะเอ้ยโอเคนะครับผมมี E กับ R นะ skill E เป็นแบบนี้ skill R เป็นแบบนี้นะครับนี่ skill R เป็นแบบนี้นะฮะเฟียวนะเนี่ย skill สวยอยู่นะครับ โหดูเวลกูคือรู้อันนี้คือตันแล้วใช่ไหมน้องชาย ร้อยร้อยห้าสิบใช่ไหมโอเควันนี้นะครับผมก็จะมีอัปเดตใช่ไหมเกี่ยวกับอะไรครับวันนี้
ใช่แล้ว ผลความมืดแล้วก็น้ำหนวดขาวครับ
โอเคครับกี่โมงเนี่ยแต่พี่ไม่รู้พี่ลงทันหรือเปล่านะคลิปนี้ ไม่ทราบว่ากี่โมงครับ
น่าจะช่วงตอนเย็น
โอเคดีมากเพราะว่าคลิปนี้น่าจะลงประมาณบ่ายสองครึ่งบ่ายสามนี่แหละโอเคนะครับผมอันนี้คือ game pass ของอ่า Dark Blade นั่นเองนะฮะโอเคมาบอสและฮาคิราชันกดตัวอะไรครับน้องน้องชายอุ้ยโดนตีฮะ
กด G ครับ
กดตัว G นะครับผมเพื่อทำการปล่อยฮาคิราชัน นี่เฮ้ยเอฟเฟกต์ฮาคิราชันเท่มาก เฮ้ยแต่ผมบอกก่อนว่า map ผมเท่กว่า <laughs> พูดเล่นนะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวจะมี spoil นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord เนาะแต่ก็ยังเหอะยังยังดีกว่านะครับเดี๋ยวรอมันก้าวหน้ากว่านี้เดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ Discord สำหรับ map ผมไว้นี่นะฮะโอเคนี่ก็คือเป็นด้านของอาดาบ Dark Blade แล้วก็ฮาคิราชาเน่นะฮะโอเคนะครับผมก่อนที่จะไปบอกจุดเกิดผลปีศาจเนี่ยขอให้บอสเสกผลปีศาจทั้งหมดมาให้พี่ก่อนได้ไหมพี่อยากเห็นหน้าตามันอะไรประมาณเนี้ยโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวเนาะว่าผลเนี่ยมันหน้าตามันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เองโอเคนะอันนี้คือผลล่องหนเนาะเฮ้ย smoke ดิใช่ไหม smoke หรือล่องหน
ล่องหนล่องหนครับ
ล่องหนเนาะโอเคนะครับ อ่า อ่าก็น้องน้องน้องเขาก็เขียนคำสั่งของน้องเขาอะนะคนดูว่าผมก็มองไม่เห็นอันนี้คืออะไรโกฮะกุระกุระเหรอ
ผลสปินฮะ ผลหมุน
อ๋อ อ๋อใช่เหรอโอเคครับผมวันนี้ผลสปินเนี่ย มันอ่านมันอ่านว่าอะไรน้อง
กุลุกุ
อ๋อกุลุกุลุกุลกุละกุละไอ้ห่าเอ้ยอันนี้บาเลียเหรอเฮ้ยยอมิยอมิเฮ้ยเฮ้ยผลผีว่ะผมอยากลองกินดูอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวมารีวิวในคลิปหน้าเลยกันนะฮะก็สคริปต์นี้ผมมาแค่ดูให้ผลประมาณนี้นะฮะมีแค่สามผลนี่เหรอวันนี้
มีอีกเยอะฮะ
โอเคมีอีกเยอะฮะก็อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาผลเนาะอันนี้คือแค่อ่าบอกแล้วกันนะครับผมอ่ะก็คือเนี่ยอ่ะน้องเขาก็เสกมาให้ผมดูนะครับผมนี่นะฮะ ถ้าบอสถ้าเกิดว่าพี่เอาไลฟ์สดมาแจกเด็กได้ปะ เย็นนี้
ได้ได้
โอเคแต่ว่าผมบอกก่อนว่าช่องผมจะไม่แจกเยอะ มากๆนะไม่งั้นจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกเออใช่มันจะเกลื่อนเกินไปนะสำหรับแมปแบบนี้โอเคนะครับผมคุณดูครับอันนี้ก็คือหน้าตาผลปีศาจนะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมเอาละมาบอสเดี๋ยวเรามาบอกเลยดีกว่าจุดแรกคือจุดไหนครับน้องชาย
เกลื่อน ตามผมมาเลยฮะ
โอเคครับผมตามผมมาชัดไปครับอันนี้คือเกาะแรกนะผมจุดเริ่มต้นในการผจญภัยเลยนะครับตรงนี้ใช่ไหม
นี้
อันนี้คือจุดแรกนะครับผมเอาละจุดที่สองล่ะ
นะครับ
ปึ๊บ
ที่สองตรงนี้ฮะ
โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย โอเคครับตรงนี้นะครับผม โอเคจุดที่สามแล้วครับ
ตรงนี้
ก่อนก่อนนี้มีมีกี่จุดเนี่ย
สามครับมีสามจุด
สามใช่ปะตรงนี้หนึ่งจุดนั่นเองนะครับผมแน่นอนครับจะเป็นหน้าหน้าเกาะประมาณข้างเกาะประมาณเนี้ยแหละโอเคก็สามต้นนี้นะครับผมสับเกาะแรกที่จะเกิดนั่นเองโอเคเกาะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปเกาะทางซ้ายมือเลยดีกว่าเป็นเกาะลิงใช่ไหมใช่ปะวะ
เป็นเกาะบาร์กี้ฮะ
อ๋อเกาะบาร์กี้โอเคผมเดี๋ยวเราทำการไปเกาะบาร์กี้ดีกว่านะฮะท่านผู้ชมราดเดินทางไปหาผลปีศาจนะฮะ
เอา
เฮ้ยผมพูดตรงๆนะเฮ้ยมันสวยมากเลยอะทำไมโมเดลเองสวยมากวะเฮ้เฮ้ไอ้บอสโมเดลเองสวยมากเลย
ผมโหดผมโหด
โคตรเท่ <laughs> โอเคผมมาอันนี้ก็คือเป็นเกาะบาร์กี้นะครับเกาะบาร์กี้ตรงไหนครับน้องชาย โอเค
ตรงนี้ฮะ
ตรงไหนครับ ว้าวว้าวว้าวตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
โอเคจุดที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะท่านผู้ชม โอเค
แล้วก็ตรงนี้
ตรงนี้โอเคแล้วตรงไหนอีกครับ
แล้วก็ตรงนี้ครับ
สามจุดใช่ปะ
มีครับข้างบน
เขาข้างบนนี้อีกนะครับก่อนนี้มีทั้งหมดกี่จุด สี่ปะ
ห้าฮะ ตรงนี้ฮะ
อ่าตรงนี้หนึ่งจุดเป็นสี่ละ
ตรงนี้
ห้านะครับผม แล้วก็ไหนอีก ฝั่งนู้นไหม
ใช่ครับ
โอเคฝั่งนู้นปะ ฝั่งนู้นนะครับโอ้โหก่อนนี้คือ drop เยอะมากใช่ไหม และและเอ้ยเดี๋ยวบอกก่อนดิและการ
ใช่ครับ
drop เนี่ยมัน drop กี่ชั่วโมงต่อหนึ่งครั้ง
สามสิบนาทีฮะหายสิบนาที
โอเค โอ้โหสามสิบนาทีหาสิบนาทีนะครับผมประมาณนี้เอ้ยกระโดดขึ้นไม่ไหวอ่ะแป๊บหนึ่งนะบอสพี่ขอ up แป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ up stat เลยเท่าไหร่เนี่ย
โอเค
stat ถึงกระตัน
มันไม่มีตันฮะ แบบจับเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ งั้นผม up เป็น melee เนาะ melee แล้วก็ up เป็น sword แล้วก็ Devil Fruit ก่อนละกันนะครับ defense เดี๋ยวค่อยทีหลังละกัน โอเคนะครับผมไป let's go ขึ้นไป อ่ะตรงไหนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้หนึ่งจุดนี่นะครับผมเป็นหกละ โอเคประมาณนี้เหรอก่อนนี้
ใช่ครับ
โอเคประมาณนี้สำหรับเกาะนี้เกาะต่อไปนะเดี๋ยวเราไปเกาะด้านข้างนี้เลยดีกว่านะผมจะไล่ข้างนี้ไปนะคนดูโอเคนะครับผมไปลุยกันต่อเลยดีเคนะครับผมคือ
โอ้ดีกว่า
map นี้ผมชอบตรงนี้แหละคือ bug มีเยอะไหมอันนี้ขอถามก่อน bug มีเยอะปะ
ยังเยอะอยู่ฮะเพราะยังเป็นเบต้า
ยังเยอะอยู่ใช่ไหม ยังเป็น beta นะฮะ
ทยอยแก้
แต่ชอบตรงนี้คือสามารถขึ้นเรือได้ทุกคนเลยนะนะครับผมแค่ขึ้นเรือ โอเคนะอันนี้คือเกาะอะไรเกาะลิงปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอเคตรงไหนครับจุดแรกตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ฮะ
อ่าตรงนี้นะครับต้นนี้นะครับผมต้นแรกเนาะแล้วต้นที่สองนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย let's go โอเค ผมยังไม่กินผลปีศาจนะโอเคต้นที่สองตรงนี้นะครับก่อนนี้มีกี่ต้นครับน้องชาย
มีสามอะ
โอเคต้นสุดท้ายตรงข้างบนนี่ปะ ปึ๊บ
ใช่
นี่เหรอตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ฮะตรงนี้
หรือบนนี้นั่นไงกูว่าแล้วเดาไม่เดาไม่ผิดเลยนะคนดูโอเคตรงนี้นะฮะ ก็เกาะลิงมีสามจุดนั่นเองต่อไปนะผมไปเกาะข้างๆนี่เลยนะครับผม
โอเคนี่คือเกาะอะไรเนี่ยบอสที่เรามาเนี่ยฮะ
ไล่ไปเลยนะให้ครบทุกเกาะเลยนะครับเกาะทานเรือเออนะครับผมอ่ะ
เกาะ มาลินฮะ
จุดแรกเลยครับตรงไหนเอ่ย
แรกตรงนี้ฮะ
โอเคจุดแรกคือตรงนี้นะครับผมนี่อ่าจุดแรกนะฮะตรงนี้เลย จุดที่สองแล้วครับผมไปคลิปนี้จะยาวๆนะแต่ก็ชิวๆเนาะจุดที่สองตรงนี้นะครับผมเกาะนี้มีกี่จุดน้อง
ตรงนี้ฮะ มีประมาณ สี่ห้าจุดฮะ
โอเคป่ะตรงต่อไปเลยครับต่อไปเลย โอเค ตรงนู่นหรือเปล่าตรงนู้นป่ะ
ใช่ครับ ตรงข้างหน้าเลย
โอเค ตรงนี้นะครับผมอีกหนึ่งจุดเนาะอืม
ใช่ครับ
สามจุดละไปจุดต่อไป
แล้วก็ตรงข้างหลัง
ข้างหลังเกาะนู่นเลยเนาะ ใช่ ไปลุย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  มีคนถามว่าพี่อ้นครับทำแบบแมปให้มันอ่าเงาเงาทำไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เดี๋ยวผมก็ทำคลิปให้ได้นะฮะ โอเคมาตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยยังไม่ใช่
ตรงข้างหน้าครับ
โอเคผมกำลังไป ปึ๊บปึ๊บ
นี่ครับตรงนี้
ตรงนี้หนึ่งจุดนั่นเองนะครับผมนะคนดู แล้วจุดสุดท้ายใช่ปะมีจุดท้ายอีกครับ
ใช่ครับ จุดสุดท้าย
นะครับ ก็คือตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ครับผม
ตรงนี้อ่าโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเกาะนี้เนาะต่อไปนะผมไปเกาะข้างหน้าของเราเลยนะ เกมนี้เนี่ยมี
มีแค่นี้แหละฮะ
อ๋อมีหมดเอาหมดแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคนะครับผมก็มีทั้งหมดกี่เกาะ สามปะสามหรือสี่สี่ดิใช่ไหม
สี่ฮะ สี่
สี่เกาะนั่นเองนะครับผมที่มีการ drop ผลปีศาจนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เอางี้ดีกว่าบอกให้เจ้าของ map ดีกว่าอะเจ้าของ map map ปิบเอาง่ายคือฝากฝากให้ก่อนฝากก่อนอะฝากก่อนดีกว่า อะฝาก
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ใช่ครับก็แอดมินช่วงนี้ก็มึนๆแล้วก็เมาๆไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคนดูใช่ไหมน้องบอส วันนี้กี่หลุมแล้วน้องพี่ขอถามหน่อย
ไม่รู้
กูพูดเล่นนะคนดูมึงอย่ามึงกูพูดตลกนะคนดู <laughs> เราตลกในห่าโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันจริงๆเนี่ยบอกตรงๆนะ เห็นกาวพีชใช่ไหมผมพูดตรงๆนะ แอดมินแบบนี้แม่งกาวกว่าอีกกูพูดตรงๆโอเคกูไปแล้วคนดูบ๊ายบายครับ
Because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel.